นี่นะคะเราก็จะได้เป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาตักใส่กระปุกกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาคิ้วนะคะวันแรกนะคะ คิ้วเราไม่มีเลยนะคะอย่างกับแม่ชีนะคะเวลาจะนอน ล้างหน้าแล้วก็ทาครีมอะไรเรียบร้อยนะคะแล้วก็มาใช้ตัวที่เราทำนี่แหละค่ะ ทาคิ้วไว้ ทิ้งไว้เลยนะคะ ตื่นเช้ามาก็ล้างหน้าปกติเลย โอเคค่ะวันที่หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำครีมใช้เองนะคะเป็นครีมทาขนคิ้วนะคะเพื่อคิ้วที่ดกดำนะคะ เราจะมาลองดูกันว่าสูตรนี้ของเรานะคะถ้าทาติดต่อต่อเนื่องกันแล้วเป็นเวลาห้าวันนะคะจะได้ผลเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวไปลองทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะก็จะมีหอมแดงหนึ่งหัวนะคะหอมแดงหนึ่งหัว มีวาสลีนนะคะ มีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ แล้วก็ มี น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ ปอกเปลือกหอมแดงของเราก่อนนะคะ อันนี้เราปอกหอมแดงมาแล้วนะคะแล้วก็ผ่าครึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็เอาหอมแดงมาขูดให้ละเอียดนะคะ ขูดลูกนึงเลยนะคะขูดให้หมดเลย นี่นะคะ เราก็จะได้หอมแดงของเรานะคะก็ตักใส่ถ้วยไว้เลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้หอมแดงที่เราขูดละเอียดแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เราจะมาใส่วาสลีน หนึ่งช้อนนะคะหนึ่งช้อนชานะคะ ใส่วาสลีนหนึ่งช้อนชา นี่นะคะ ใส่ประมาณนี้ก็พอวาสลีนเพิ่มความชุ่มชื่นนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เราก็ใส่วาสลีนลงไป ผสมลงไปนะคะ กับหอมแดง เสร็จแล้วเราใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นลงไป ช้อนหนึ่งนะคะ หนึ่งช้อนชา แล้วก็เราจะใส่นี่นะคะ น้ำมันมะกอกนะคะ น้ำมันมะกอกจะช่วยให้ขนนะคะ ยาวขึ้นนะคะ ใส่ลงไปหนึ่งช้อนเหมือนกันนะคะเสร็จแล้วเราก็คนนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันนี่นะคะ เราก็คนให้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อครีมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะหากระปุกเล็กๆมาใส่เก็บไว้นะคะ เวลาใช้ก็คือเราก็เอาคัตเติ้ลบัดมาจุ่มนะคะ แล้วก็ทาคิ้วนะคะ ทาก่อนนอนทุกคืนนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะว่าถ้าทาทุกคืนแล้วนะคะ ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวทาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เราก็มีกระปุกครีมเก่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่กระปุกไว้นะคะนี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ไว้ใช้นะคะ นี่เราก็เอาใช้คัตเติ้ลบัดนะคะ จุ่มแล้วก็ทาที่คิ้วของเรานะคะ ทุกคืนก่อนนอนนะคะ ทิ้งไว้ ตอนนอนก็ทิ้งไว้เลยนะคะ ไม่ต้องล้างนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาค่อยล้างหน้าเนาะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันค่ะ วันแรกค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นครีมที่เราทำ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาคิ้วนะคะ วันแรกนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ทาคิ้วได้เลยค่ะ คิ้วเราไม่มีเลยนะคะ อย่างกับแม่ชีนะคะ เวลาจะนอนล้างหน้า แล้วก็ทาครีมอะไรเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาใช้ตัวที่เราทำนี่แหละค่ะ ทาคิ้วไว้ ทิ้งไว้เลยนะคะ ตื่นเช้ามาก็ล้างหน้าปกติเลย ทาเรียบร้อยค่ะ หนึ่งข้างนะคะ จะได้เห็นความแตกต่างเนาะ เดี๋ยวเราจะทำหลายวันนะคะ วันนี้วันที่หนึ่งนะคะ ทาเสร็จแล้วก็เอาครีมไปแช่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็นอนได้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นวันแรกที่เราทาไป เราทาฝั่งเดียวคือฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้วันที่สองนะคะ เราจะมาทาอีกนะคะ ทาเหมือนเดิม เรียบร้อยค่ะ วันที่สองค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่สามนะคะ เราทาคิ้วข้างซ้ายไปสองวันแล้วนะคะ วันนี้ก็ยังไม่เห็นความแตกต่างนะคะ เราทาข้างเดียวเนาะ ก็ยังเป็นแม่ชีอยู่เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาทาอีกนะคะ วันนี้เป็นวันที่สามค่ะ นี่นะคะ ทาเหมือนเดิมเลย ทาเสร็จแล้วก็เข้านอนได้เลยนะคะ วันที่สามค่ะ ค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่สี่แล้วนะคะ ที่เราจะมาทาคิ้วเนาะ เดี๋ยวเราจะนอนแล้ว แล้วก็จะมาทาคิ้วกันนะคะ นี่ทาครีม ทาครีมกลางคืนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาทาคิ้ว นี่เราทาไปสามวันแล้วค่ะ เห็นความแตกต่างไหมคะ ระหว่างทาเฉพาะคิ้วซ้ายคิ้วขวาไม่ได้ทานะ แตกต่างไหม เรามาทาอีก วันนี้วันที่สี่ค่ะ วันที่สี่ทาเลย เหมือนจะมันจะเข้มกว่าข้างนี้อยู่นะ เพื่อนๆดูสิ อันนี้เราใช้แสงในห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปนอนกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทาอีกเป็นวันที่ห้าค่ะ บ๊ายบาย กู๊ดไนท์ค่ะ เราใช้ครีมนะคะ ทาคิ้วนะคะ ข้างนี้นะคะ ได้สี่คืนแล้วนะคะ อาบน้ำล้างหน้านะคะ จะนอนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทาครีมเป็นคืนที่ห้านะคะ เดี๋ยวมาดูความแตกต่างกันว่า ห้าวัน ห้าคืนนะคะ ที่เราทาก่อนนอนนะคะ คิ้วเราจะแตกต่างกันขนาดไหน วันนี้วันที่สี่ก็มีความรู้สึกแล้วนะคะว่า มันเริ่มเข้มขึ้นนิดนึงนะคะ อันนี้เราก็จะมาทานะคะ เป็นคืนที่ห้านะคะ ครีมเราทำครั้งเดียวก็เยอะเลยนะคะ เหลือเยอะเลย ขนคิ้วนี้ ไม่ค่อยมีเลยนะคะ บางๆมากเลยมีแต่โครงนะคะ ข้างนี้เราไม่ได้ทานะคะ มีความรู้สึกว่ามันจาง อาจเป็นเพราะมันไม่ได้โดนน้ำเนาะ ถ้าโดนน้ำคิ้วอาจจะเข้มกว่านี้ แต่ว่าก็มีความรู้สึกว่ามันชัดขึ้น อันนี้แค่สี่วันนะคะ ถ้าเราทาไปเรื่อยๆประมาณเดือนหนึ่งนี้น่าจะเห็นผลเยอะกว่านี้ค่ะ อันนี้ลองทาให้เพื่อนๆดูเรามาพิสูจน์พร้อมกัน ไม่เคยใช้เหมือนกันนะคะ สูตรนี้ก็เลยลองทำใช้ดูมันก็โอเคอยู่นะคะ ขนคิ้วมีเท่านี้ ขนตานี่แทบจะมองไม่เห็นเลยค่ะ จางมาก ขนตาช่างมันเนาะ เราคิ้วไว้ก่อน นี่นะคะ ทาเสร็จแล้ว อันนี้นะคะ น่าจะใช้ได้สองเดือนเลยนะคะเนี่ย เยอะมาก แช่ตู้เย็นไว้ ก็ไม่บูดนะคะ มันจะเป็นกลิ่นหัวหอม เวลาเราทาไปแล้วเนี่ยก็ได้กลิ่นหัวหอมนะคะ ก็จะไม่เป็นหวัดด้วยเนาะ แก้หวัดได้ด้วยค่ะ เขาใช้หัวหอมมาแก้หวัดเรามาทาคิ้วดูเนาะ ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปนอนกัน พรุ่งนี้มาดูกันค่ะว่า ตื่นเช้ามาวันที่ห้านะคะ คิ้วของเราจะเข้มขึ้นหรือเปล่าเนาะ ค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็ครบห้าวันแล้วนะคะ ที่เราลองทาครีมเนาะ ครีมทาคิ้วที่เราทำใช้เองนะคะ ครบห้าวันแล้ว ดูความแตกต่างนะคะ ข้างนี้ไม่ได้ทานะคะ ข้างนี้ทาห้าคืนเนาะ เช้าตื่นขึ้นมานะคะ ก็ล้างหน้าแล้วนะคะ อันนี้เป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆว่ามันต่างไหมคะ เท่าที่สังเกตดูนี่ก็ต่างอยู่นะ มันก็เป็นข้างนี้จะจางๆนิดนึง ข้างนี้จะเข้มขึ้นนิดนึงไหม อันนี้ห้าวันนะคะ ถ้าเราทำไปอีกเรื่อยๆนะคะ ทำไปเป็นเดือนเลยหรือว่าทำจนนี่ค่ะ นี่นะคะ ทำจนหมดกระปุกเรา อันนี้เราเหลือตั้งเยอะนะคะ ทาทุกวันเลยค่ะ จนกว่าจะหมดกระปุกนี้ คิ้วเราน่าจะเข้มขึ้นนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะทาข้างนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมันไม่เสมอกันเนาะ ก็ถือว่าสูตรนี้นะคะ ใช้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆไปลองทำดูเนาะง่ายๆนะคะ ก็แค่ตามคลิปเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ทำไว้ใช้แช่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วตอนกลางคืนก่อนนอนก็เอามาทานะคะ แล้วก็นอนตื่นเช้ามาล้างหน้าปกติค่ะ สูตรง่ายๆ แล้วก็ได้ผลจริงนะคะ ทดลองแล้วแค่ห้าวัน นี่นะคะ ข้างนี้ไม่ได้ทาข้างนี้ทา รู้สึกถึงความคิ้วจะเข้มดำขึ้นนิดนึงไหมเนาะ โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้ช่อง YayNoi Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย